อ้าว ใส่อันกระเทียมโทนซอยลงไปแล้วก็หมักเท่านั้นเด้ อันปลาแดกดองบักนัด เฮาเอาไว้ตำแจ่วบักนัดแซ่บๆ ได้ คั่วพริก คั่วหอม คั่วกระเทียมใส่ มันก็สิแซ่บ ว่าแล้วจะหยดใส่โต๊ะ ฉันว่าแล้ว <coughs> อาบน้ำตอนใดล่ะยาย คือไวแท้ เอาแค่ปลาร้าซึมเข้าไปสับปะรดสักหน่อย แล้วก็เริ่มทำการแพ็คถุง กินได้เลยเด้อยาย แจ่วก็มี เนี่ย แบบนี้ แล้วก็คั่วพริก คั่วหอม คั่วกระเทียม เสร็จแล้วก็เอานี่ลงโขลก ถ้ามันไม่นัวก็เติมปลาร้าอีก ไหนซิมสิ ดองไว้เก็บได้เป็นปีเป็นชาติพี่น้อง คันใส่ตู้เย็นเลยเด้ แล้วบักนัดมันก็สิเข้า สิซึมน้ำปลาแดก มันสิแซ่บ เอามายำก็ได้ บัดสุดท้าย ใส่ตำบักหุ่งก็แซ่บ ยิ่งตำผลไม้นะ ก็เอิ้นหยังนะ ตำผลไม้แล้วก็ใส่น้ำไอ้ปลาร้าดองสับปะรดเนี่ย ยิ่งหอมพี่น้องเอ้ย ตำหน่อไม้ โอ้ ตำหน่อไม้ ตำผลไม้ คือคันซั่นก็ยำผลไม้พวกนี้ ใส่น้ำอันนี้แซ่บหลาย แต่อยู่บ้านก็สิมักกินอันตำแจ่ว ตำแจ่วคือเฮาตำแจ่วปลาแดกนั่นแหละ แต่ว่าเฮาบ่ต้องบีบบักนาว เฮาใส่อันนี้ ถ้าสิใส่บักนาวอีกก็ได้ แต่บักนัดบางหน่วยมันก็มีอมเปรี้ยวอมหวานสามรส อันนี้บ่ค่อนข้างไปทางส้ม อันนี้จะออกหวานนิดๆ เพราะมาจากสามร้อยยอด บักนัดเนาะ เนื้อมันดี มันสิหอมกระเทียม พอแล้วก็หิวข้าวอยู่เด้นี่ ตักไปซิมก่อนนะ แค่อย่างเงี้ย พอเราทำน่ะ ใส่พริกป่น เราก็กินกับจิ้มนั่นจิ้มนี่ก็ได้ รอสักพักหนึ่งเราจะแพ็คถุงแล้วนะคะ อันปลาร้าหมักสับปะรด สับปะรดหมักปลาร้า ใส่แจ่วก็สิบอกแจ่วสับปะรด กินทุเรียนไปก่อนเด้อค่ะ คันบ่กินปลาแดก ทุเรียนใหญ่หลาย อันซ้อน อันนี้หมอน อันหมอนพวกนี้เพิ่นก็สิบ่โดบยาเท่าใดดอกค่ะ เพราะเพิ่นก็สิคัดต้นไว้กินเองกัน อภินันทนาการจากจันทบุรี มาเด้อ มาแวะบ้านเจ๊เอื้อยเด้อ ตอนนี้หน้าบัก ไอ้นี่ หน้าบักทุเรียนนี่ เหม็นจนปวดหัว คันบ่กินนี่เหม็นเด้ ต้องกิน กินน้อยๆก็ได้ มันเหมือนกับมันแก้เคล็ดมันเนาะ เดินไปเดินมาปวดหัว ถ้าหยิบใส่ปากแล้วมันก็หายเหม็น เจอกันตอนเราทำน้ำพริก ตอนทำแจ่วปลาแดกอันบักนัดเด้อพี่น้อง งามแฮงเนาะ อวยสวย อวยสวย เราได้สับปะรดดีด้วยแหละ เพราะปลาร้าเราปรุงเรียบร้อย ปลาร้าต้ม เราไม่ต้องใส่อะไรเลย จะดองบักนัด แต่ก็หอมหมาก หอมทุเรียน วันนี้อารมณ์ดี ทำดองบักนัดก่อนเด้อ สับบักนัดแล้ว บักนัดมาจากสามร้อยยอด ใส่กระเทียมซอย กระเทียมโทนซอย บักนัดดองปลาแดก ปลาแดกดองบักนัด แล้วเราก็พอเราหมักปลาร้าเสร็จแล้วเราก็ใส่ตู้เย็นไว้ไง ปลาแดก อีหล่าเอาซ้อนมาเนี่ยนะ ว่าสิคนปลาแดกมันคือสิ ตั้งหามันใส่บ่หมดเนาะ อันหมากทุเรียนก็ใหญ่คักมื้อนี้ น้ำปลาร้าตราวงแหวน ตรายาย่าบ่ จะใช้น้ำปลาร้ายี่ห้ออะไรก็ได้ที่เราต้มแล้วมาหมัก ไม่ใช่อะไร เผื่อจะไอ้นี่จะหมักน้ำ จะดองปลาร้าดองสับปะรดเนี่ย เอาไว้ทำแจ่ว เอาไว้ทำแจ่วบักนัด เพื่อจะถ่ายให้ญาติพี่น้องดู <laughs> ฝีมือเธอไม่ปิดประตูให้สัน เต็มโตเลย ประตูทางในเปิดอาซาไว้ แล้วมื้อวานเฮากลับมาจากรังสิต ประตูนี่เปิดเด้ เบิ่งแน่น้อย เต็มแขนเต็มข้อ อันทุเรียนหมอนทอง มันสุกไล่ๆกันก็กินบ่ทัน คันฟรีซไว้ก็สิ ว่าสิเฮ็ดน้ำทุเรียน สิเฮ็ดจั่งใด คันเอาไปเชียงใหม่มันสิบ่ ถ้าฟรีซมันก็สิบ่เป็นตากิน ก็สิใส่ตู้เย็นไปจั่งซี้แหละ บ่จักมื้อ แต่ว่าอัน อีหล่าเอาอันนี้มาก่อน เอาถาดบ่ เอาถาดมาก่อนป้า ย่านอันป้าตักปลาแดกใส่ถุงแล้วย่านมันอันนั้นนะ ย่านมันเลอะโต๊ะ กินข้าวปัจจุบันไผเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดปลาแดกเหี่ยอีกแหละ <laughs> เออ เอาถาดมาไว้วางอัน สิบ่ดองใส่โหล สิดองใส่ถุงไว้ เรามีถุงกันร้อนอย่างดี ซ่อนใส่ถุงโลด เพราะว่าตู้เย็นก็บ่มีหม่องเก็บ แล้วขนย้ายก็ลำบากนำ ดองแล้วจะเอาไปเชียงใหม่แน่ จะเอาไปนั่นไปนี่แน่ มันเกี่ยวกันอยู่บ่ ดองบักนัดกับอันกินทุเรียนนี่ ทุเรียนมันสุกหมดแล้วนะ ขอบคุณเจ้าของทุเรียนนะคะ จากแต่ละที่ อันนี้หมอน ขนาดว่าสิผ่าห่ามๆ มันก็กินบ่ทัน ก็เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง ตู้เย็นก็เต็ม ตู้แช่ก็เต็ม บัดอยาก โอ้ บัดอยากมันบ่มีกินเนาะ พอเห็นเยอะกินบ่ได้พุ้นตั๊วพี่น้อง ชีวิตมันก็สิเป็นวงจรจั่งซี้แหละ เช้ามากินข้าวต้มกับมาม่า กับต้มจับฉ่าย กลางคืนมาแผงฤทธิ์ อันนี้ก็อัน อิหยังก็ กระเทียมโทนจากศรีสะเกษ บักนัด 300 ยอด หน่วยมันก็ถ่ายไปแล้วล่ะเทื่อหนึ่งเนาะ เจ๊เหลียวลาวใจดี ลาวผ่าบักนัดให้ ผ่าสองหน่วยเลย
บ่ ข้อยละบอกว่า บ่ ให้บอกคืน
ตื่นขึ้นมาเห็นบักนัดกินบ่ได้ แพ็คๆ ใส่ถุง
กินบ่ได้พี่น้องเอ้ย เห็นอีกแล้วก็บ่กินบ่ได้
แม่ใหญ่น้อยก็ตีตั๋วเครื่องบินมาจั่งใดล่ะ อีหยังก็กินบ่ได้
มันเห็นแล้วมัน
ไอ้เราก็หวังดีจะเอานั่นเอานี่ให้น้องกิน น้องก็บอก ท้องไส้ก็รับบ่ได้ มันก็คืออิ่มทิพย์นั่นแหละพี่น้อง ทุเรียนกับสับปะรดดองปลาร้า เราพร้อมจะเดินทางแล้ว แต่ต้องแช่เย็นไง สับปะรด โอ้ แช่เย็นจะได้นานๆ จะได้เก็บนานๆ พร้อมเดินทางแล้ว ถนอมอาหารก่อน เรียกใครกินก็ไม่กินเนาะ เวลาทุเรียนมันมีเยอะ กรอบนอกนุ่มใน อร่อย อ้วนให้เข็ด